สวัสดีครับ กุ๊กครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม วันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม นั่นคือ Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยคันนี้เจ้าของมือเดียวนะครับผม วิ่งน้อยมากนะครับผม เก้าพันแปดร้อย โลเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวกุ๊กก็จะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผม เนี่ยครับผม ตัวนี้เป็น Alphard สองจุดห้า SC Package ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม โฉมก็เป็นโฉมนี้เลยนะฮะ นี่ กระจังขนาดใหญ่นะครับผม ตัดด้วยโครเมียมนะครับผม สวยงามมากๆนะครับผม รุ่นนี้ขายดีมากนะฮะ นี่ครับ มีคิ้วโครเมียมบนฝากระโปรง เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม นะ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับผม ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนี่นะครับ นี่ครับ นะ โคมไฟสวยใสมากๆนะครับผม มีโปรเจคเตอร์ข้างละสามดวงเลยนะครับผม ส่องสว่างไกลแน่นอนนะฮะ นี่ครับ สีขาวสวยๆใสๆเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม เพราะว่าคันนี้วิ่งน้อยมากครับ เก้าพันแปดร้อย โลแค่นั้นเองนะฮะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม นี่ฮะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ อ่า ล้อแม็กอัลลอยนะครับผม ดำหน้าเงานะครับผม นะ แม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะครับ ดำหน้าเงานะครับผม ยางดีดอกเต็ม มาเดิมๆกับตัวรถเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ นะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ลายแม็กนี่เข้ากับตัวรถเลยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ เดิมๆก็สวยอยู่แล้ว นี่ครับ ด้านประตูสไลด์ไฟฟ้านี่ตัดโครเมียมนะครับ เดินโครเมียมมานะ เพิ่มความหรูหราและความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับผม นี่นะ สวยเลยนะครับคันนี้ ให้ดูภายนอกรอบๆโดยรวมก่อนนะครับ นะฮะ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับผม พลาเบรกนี่ส่องสว่างไกลแน่นอนนะครับผมเพราะตัวนี้เป็นไฟท้ายรุ่นใหม่แล้วนะ มีโครเมียม มาตัดให้นะครับผมเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะ นี่ครับสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับผม อยู่ด้านบนหลังคาเนี่ยฮะ นะ เห็นแต่ไกลแน่นอนเวลาเบรกนะครับผม มีตัดทับทิมเรืองแสงไว้ให้นะครับผม เซ็นเซอร์ตรงกันชนท้ายสี่จุดนะครับผม อุปกรณ์มาตรฐานของตัวนี้เลยนะนี่ครับ ภายนอกด้านซ้ายก็เรียบร้อยสะอาดดีนะครับผม นะ นี่ครับ สีขาวมุกใสๆใสๆเลยนะ สวยงามมากๆใครหารุ่นนี้อยู่นี่ รีบเลยนะครับตัวนี้ขายดีมากนะฮะ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหมกระจังหน้านี่พลาสะท้อนกระแดดนี่เงาวิบวับเลยนะฮะ นี่ครับ อ๋อแล้วก็นี่ มีกระจกเล็กด้านข้างตรงด้านข้างซ้ายนี่นะครับผม เอาไว้ช่วยดูเวลาจอดนะ ด้านข้างกับด้านหน้าเนาะ เนี่ยฮะ ครับผมงั้นภายนอกเท่านี้ก่อนนะ ครับผม เดี๋ยวกูจะพามาชมรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อนะครับผมแต่ก่อนอื่นก็แวะห้องเครื่องนิดนึงนะฮะ ให้ดู ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มัน เนี่ยครับ สะอาดมากๆนะครับผม เพราะว่าคันนี้วิ่งน้อยมากๆห้องเครื่องเลยสะอาดนะฮะแห้งๆเลยเห็นไหมไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับสีแต้มหัวน็อตนี่จากโรงงานนี่ยังอยู่ทุกจุดนะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยนะห้องเครื่องแห้งๆนะดูกันตามปุ๊บไปเลยนะเนี่ยฮะ อุปกรณ์ทุกอย่าง อยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับผมเนี่ยฮะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดทุกจุดนะเนี่ย นี่นะครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดทุกจุดนะ นะ อ่ะมาดู body กันบ้างนะครับผมซื้อรถราคาขนาดนี้นะเดี๋ยวให้ดู body กันเลย เนี่ยฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์ค นะหัวน็อตเนี่ยครับ ไม่มีขยับเลยนะฮะไม่มีการถอดการไขนะครับผม นี่ไล่มาถึงฝากระโปรงกันเลยอ่ะนี่ นะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบยาง มีอยู่ครบหมดนะครับผม นี่ฮะตะเข็บเม็ดอาร์ค นี่ครับ เดิมทุกจุดนะครับคันนี้รับประกันได้ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆแน่นอนนะครับหัวน็อตไม่มีการถอดการไขนะครับคานไม่มีบิดเบี้ยวนะนี่ นะไปดูภายในกันต่อนะครับผม นะอ่า ครับผม แล้วก็รุ่นนี้นี่ก็คือจะมีเปิดเปิดเนี่ย เปิดประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ฝากระโปรงท้ายเนี่ยเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมา test กันนะ ประตูฝั่งขวาก่อนนะครับ นี่ใช้รีโมทได้เลยนะครับสะดวกสบายหรือว่าจะไปกดเปิดที่รถก็ได้หรือว่าในตัวรถก็ได้นะครับผมทำได้หมดนะ แต่อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ด้านนอกเนี่ย เราสามารถกดจากรีโมทได้เลยนะครับผม อ่าเนี่ยครับ ใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมระบบไฟฟ้า โอเคเดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อนะ สำหรับภายในคันนี้ก็เป็นโทนดำมาเลยนะฮะ เป็นเบาะหนังสีดำมาจากโรงงานนะครับเบาะเป็นไฟฟ้าทุก เบาะเป็นไฟฟ้านะครับผม เนี่ยฮะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับผมทั้งคนนั่งด้าน คู่หน้าแล้วก็คู่กลางเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับผม เบาะหนังสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยเลยนะ เนี่ยครับผม นี่ฮะแผงประตูก็ สวยๆเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับผม อุปกรณ์ไฟฟ้ามีมาให้ครบนะครับ นะตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ นี่ครับเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วพวงมาลัย multifunction นะครับผม นะพวงมาลัยเป็น กึ่งลายไม้กึ่งหนังนะฮะ นี่ครับ รับสายโทรเข้าโทรออกควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับผมระบบล็อกความเร็ว cruise control นี่ฮะมีมาให้ครบครับฟังก์ชันเต็มๆมาอยู่ที่คันนี้หมดแล้วนะนี่ครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติใช้งาน ได้ตามปกติเลยนะครับใช้งานง่ายนะฮะ เนี่ยครับระบบทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะ โอเคสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมหน้าจอ Android นะครับผม นะครับ เนี่ย ฟังก์ชันลูกเล่นมาครบหมดแล้วนะครับผม แบบนี้เลยนะ เนี่ยฮะ คอนโซลคอนโซลตัวนี้จะเป็นหนังหุ้มหนังมาเลยนะนี่ นะครับ อันนี้สะอาดมากๆนะฮะ แอร์แบ็กทุกจุด นะฮะ นะ เดิมๆสวยงามมากๆนะครับผม นะแล้วคันนี้ก็นี่ครับเลขไมล์ เก้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โลแค่นั้นเองนะครับผมใช้งานน้อยมากๆใครหาอยู่ใครหาโฉมนี้อยู่รุ่นนี้อยู่สีนี้ คันนี้ไมล์น้อยมากนะครับผมรีบมาจับจองกันเลยนะ พวงมาลัยนี่ครับไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนนะเพราะใช้งานน้อยจริงๆนะครับไม่มีเวลาตรงไหนเอาไปทำให้มันถลอกเลยนะฮะ นี่ครับ เพิ่มเติมด้วยลายไม้เอ่อตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะวอลนัทเนาะ ถ้าพูดผิดขอโทษด้วยนะนี่ครับ ตัดมาด้วย โครเมียมนะฮะนี่ฮะ เพิ่มความหรูหราหรูหราจริงๆแหละไม่ได้เพิ่มเลยแหละคันนี้หรูหราจริงๆนะครับผม นะส่วนตัวนี้เป็นตัวเอ่อ เป็น มีซันรูฟไฟฟ้านะครับผมเนี่ยครับ ควบคุมได้ที่ตรงคนขับก็ควบคุมได้นะตรงนี้ได้เลยเนี่ยประตูประตูซ้ายขวาเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยแล้วก็ตัว เอ่อซันรูฟ ตรงด้านเอ่อ ด้านห้องผู้โดยสารเนี่ยเปิดปิดจากตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าไอตัวซันรูฟของเนี่ยตรงตรงด้านนั่งเนี่ย มันจะเป็นใช้แมนนวลเอานะ ไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะตรงคนขับนะ แต่ว่าเนี่ยมันมีตัวม่านปิดให้นะเราก็เลื่อน เนี่ยครับ สภาพเบาะนี่ก็ แถวที่สองนะครับ นะเป็นปรับไฟฟ้าได้หมดนะรองน่องปรับไฟฟ้า แล้วก็พนัก เอนหน้าเอนหน้าเอนหลังนะครับผมปรับไฟฟ้าได้หมดนะ เนี่ยครับ นี่ครับปุ่มใช้งานมันอยู่ตรงนี้นะ สวยงามมากๆพรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันนะครับผมใส่มาให้แล้วนะ เรียบร้อยเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตัวซันรูฟขนาดใหญ่อยู่ตรงห้องเอ่อผู้โดยสารแถวที่สองเนี่ยครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ก็มีจอมาให้แล้วนะ นี่ หน้าจอมีมาให้แล้วนะจอเพดานมีมาหมดแล้วนะ นะแล้วปุ่มควบคุมแยกอิสระนะฮะ นะตรงนี้ได้เลยเปิดปิดซันรูฟเราตรงผู้โดยสารเปิดปิดเองก็ได้นะครับผมนี่ฮะแอร์ก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะฮะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูแถวที่สองกันนะครับ ไอ้แถวเอ่อ มาดูด้านท้าย เนี่ยฮะ ด้านท้ายก็กว้างๆแบบนี้เลยสะอาดสะอาดเลยนะฮะ เบาะนี่แทบไม่มีริ้วรอยเลยเบาะด้านแถวที่สามนี่นะครับผมแทบไม่ได้นั่งเลยฮะ แต่นี่อันนี้กางมาให้ดูจริงๆมันพับเก็บได้หลายรูปแบบนะ เก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลยนะครับผมถ้าถ้าพับมันคือพับข้างกับพับขึ้นนะฮะ อันนี้แต่ว่าอันนี้กางให้ดูให้เต็มๆไว้ก่อนนะครับผม เห็นไหม หลังคานี่สะอาดดีไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเนี่ย เจ้าของเก่าเขาใช้รักษามากๆนะฮะ กว้างมากนะฮะ นั่งสบายนะ แยกกันเป็นส่วนตัวอิสระเลยนะ ไปหกคนนี่ นั่งแบบสบายๆ เก็บมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกนะข้างหลังนะ เนี่ยครับ นั่งแบบไม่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 ต้องติดกันเลย เนี่ย เนี่ยฮะ มาดูในส่วนของโครงสร้างบ้างนะครับผมนี่ฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบครับ ลดราคา เกือบสามล้านเราไถเห็นทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วครับ เนี่ย ให้คุ้มกับค่าเม็ดเงินที่ลูกค้าต้องเสียแน่นอนนี่ดู นะฮะ น็อตเดิมๆเลยนะ ไม่มีการถอดการไขเลยนะครับผม เนี่ยครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันบ้างนะครับ สำหรับด้านซ้ายก็เหมือนกันครับ เบาะไม่มีขาดนะฮะ นี่ครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนนะนี่ครับ สวยๆใสๆเลยนะ นี่แถวสาม นี่ครับ แถวสามก็เนี่ยหนังตึงๆไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยใหม่มากๆครับ นี่ฮะ ก็ถ้าสนใจลองมาดูตัวจริงครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ ไม่เสียเวลามาดูแน่นอนนะครับผม นี่ครับ แผงประตูก็สวยๆสะอาดๆเลยนะครับ นะครับ นะ เบาะผู้หน้าเอ่อเบาะคนนั่งด้านคนขับนะครับ นี่ก็เป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะรุ่นนี้นะฮะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะฮะ เบาะหนังตึงๆไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับผม นี่ดูภายในรวมๆนะเนี่ย สวยงาม วี ไอ พี มากๆครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนี่ แผ่นเพจประจำตัวรถนะ ตัวนี้นะครับ เห็นไหม มีมาให้ครบนะ นะครับ เดิมๆไม่ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะ โอเค ภายนอกเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ภายในเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม สำหรับราคาคันนี้เนี่ยตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม สามล้านหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับ รับส่วนลดเพิ่มไปเลย สองหมื่น บาทครับผม คันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับผมอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ดูเอ่อถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่เรานะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมสามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ